สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับ เรื่องเล่าคนชาวสวน เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นนะครับ เป็นเรื่องของการเข้าไปล่าสัตว์ชนิดหนึ่งครับ ซึ่งสัตว์ชนิดนี้มีชื่อเรียกตามท้องถิ่นว่า ฟาน แต่นี่คือควานเขาเตียน
เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าถึงเรื่องราวนะ ที่เคยเกิดขึ้นนะครับ กับพวกผม ในอดีตนะครับ ก็คือนะถ้าย้อนกลับไปสักประมาณสักถ้านับปีนี้ก็30นะครับ30 ปีที่แล้วนะครับนะ ตอนนั้นเนี่ยผมก็เป็นวัยรุ่นนะอายุก็ประมาณ15 16 17แล้วครับนะ ก็มันมีเรื่องราวนะที่เราเนี่ย ได้ไปเผชิญกันมาเหตุเกิดจากว่าพวกผมเนี่ยชอบเข้าป่านะตามรุ่นพี่บ้างนะครับ และผมก็มีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งนะ มีชื่อว่าน้อยนะครับ เพื่อจะให้เรื่องไหลลื่นนะครับนะ ผมก็จะใช้คำนำหน้าว่าปลานก็แล้วกันนะ คือพวกผมเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่ปลานอะไรหรอกครับนะเป็นแค่เพียงคนที่ชอบนะเข้าไปในป่า ล่าสัตว์นะครับตามรุ่นพี่นะครับ ทีนี้ครับ ปลานน้อยเนี่ยก็ได้รับการถ่ายทอดนะ พวกวิชาต่างๆหรือว่าลักษณะ การต่างๆนะจาก ลุงของเขานะครับ ลุงของปลานน้อยเนี่ย เป็นปลานใหญ่นะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะแกอายุสักประมาณ60กว่าปีนะครับ แกมีชื่อว่า ลุงวันนะครับ หรือคนในหมู่บ้านก็จะเรียกกันว่าปลานวันนะครับ ซึ่งแกเนี่ยก็มักจะถ่ายทอดนะเรื่องราวต่างๆนะเล่าเรื่องราวต่างๆให้ปลานน้อยหลานของแกเนี่ย ฟังอยู่เป็นประจำ นะแล้วก็ฝึกฝนวิชา เข้าไปล่าสัตว์ยิงสัตว์ต่างๆนะให้ปลานน้อยอยู่บ่อยๆ ฉะนั้นปลานน้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ได้รับการถ่ายทอดนะวิชาสายปลานมาโดยตรงเลยนะครับ พวกผมก็นะเป็นริ้วล้อแล้วครับพูดง่ายๆอย่างนั้นก็เข้าป่ากันไปนะครับ ซึ่งวันหนึ่งครับ ผมก็ได้ไปนั่งพูดคุยกับปลานน้อย แล้วก็เป็นที่บ้านของ ปลานวันพอดีนะครับ แกก็เห็นว่าพวกผมเนี่ย ชอบในเรื่องของการเข้าป่านะครับซึ่งป่าในตอนนั้นนะครับตอนที่พวกผมเป็นวัยรุ่นน่ะ มันก็ยังมีเยอะกว่าสมัยนี้นะครับ แต่เพียงแค่ว่าสัตว์นะที่เป็นสัตว์ใหญ่ๆนะมันไม่มีแล้วนะครับนะอย่างเช่นพวกช้างพวกเสืออย่างนี้ครับ อาจจะมีบ้างแต่น้อยมากก็คือพวกเสือดาวนะครับ แล้วก็หมีเนี่ย ก็ ยังมีนะแต่มันก็ยังไม่ได้มากมายอะไรแล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะสัตว์ส่วนใหญ่ที่พวกเราเข้าไปล่ากันก็จะเป็นพวก มุสังนะมุสังหรือว่าพวกหมีขอนะหรือว่าชะมดนั่นแหละครับนะ ที่มันมากินผลไม้นะในยามฤดูผลไม้อย่างนี้ครับนะเราก็เข้าป่าล่านะครับ หรือถ้าเป็นสัตว์ที่ต่ำลงมาน้อยลงมานะก็คือพวกกระจงนะ ถ้าเป็นพวกสัตว์ปีกก็ไก่ป่าหรือว่านกนะหรือที่เรียกว่านกเปล้านะครับนะ ตัวมันนะ เนื้อมันอร่อยดีนะ <laughs> พวกกระรอกอะไรอย่างเนี้ยครับนะมันก็ยังมีอยู่ตอนนั้นก็นั่งพูด เราก็นั่งพูดคุยกันครับ ทางปลานวันนะแกก็สอนวิชาการต่างๆนะครับเล่าเรื่องราวต่างๆในวัยหนุ่มของแกนะครับให้พวกเราฟัง ทีนี้จู่ๆครับ มันมีเสียงบางอย่างดังขึ้นครับ ที่บริเวณ ท้ายสวนของแกนะครับ ก็คือติดกับริมภูเขาเสียงที่ดังนะครับ มันดังเหมือนกับใกล้งัวนะที่มันร้องดังโอ้นะครับแต่มันโอ้สั้นๆนะครับ มันโอ้สั้นๆ แต่บางทีมันก็ ดังตีๆนะครับแต่บางทีมันก็ดังเป็น เว้นจังหวะ นานๆนะครับ บอกเลยนะครับ ถ้าสมัยนี้ดังเนี่ย มีหวังถูกกวางเป็นเสียงของ อสูรกายหรือเปล่านะ แต่เสียงที่ดังโฮกเนี่ยคือเสียงมันกลมเล็กกว่างัวนะครับ แต่มันจะดังนะใกล้ๆกันนะแต่จะกลมเล็กกว่า มันก็คือ ตัวควาน นะใครรู้จักบ้างครับ นะผมเอ่ยชื่อว่าฟาน <laughs> ก็คืออีเก้งนั่นแหละครับนะมันอยู่ในวงเดียวกันนะมันอยู่ในประเภทนะสายพันธุ์พวกควางนะครับนะแต่ตัวมันเล็กกว่า ซึ่งที่มันดังแบบนั้นน่ะ ก็เพราะว่ามันถึงฤดู ผสมพันธุ์นะครับ มันใกล้จะถึงเขาเรียกใกล้จะถึงฤดูติดสัตว์นะครับนะ ไอ้เจ้าพวกสัตว์ต่างๆเนี่ยมันก็จะ เหมือนกับประกาศ นะศักดาของมันนะครับมันเสียงดังของมัน แล้วก็ อาณาเขตพื้นที่นะเพื่อที่จะ หาตัวเมียนะครับหรือถ้ามีศัตรูนะหรือมีคู่แข่งอย่างเนี้ย จะดังแข่งกันนะแล้วก็เข้าไปต่อสู้กันนะครับมันเป็นธรรมชาติของสัตว์นะครับ ที่ทางลุงวันเนี่ย แกบอกว่าโชคดีแล้ว นานแล้วที่แกนะไม่ได้ยินเสียงเนี้ยแล้วก็ยังไม่ได้ล่าคือตามปกติแล้วลุงวันเนี่ยแกก็หยุดการล่าสัตว์นะมาหลายปีแล้วล่ะครับเพราะเนื่องจากว่า บริเวณป่าที่มันเหี้ยนเตียนลงนะครับ แล้วแกก็ ล่าประเภทสัตว์ใหญ่ทั้งนั้นนะครับเมื่อก่อนตอนที่แกเป็นหนุ่ม ในตอนนั้นนะแกก็อาจจะล่าอยู่บ้างนะแต่ก็มีชาวบ้านเนี่ยเข้าไปขอให้แกไปยิงหมูโตนนะหมูตึกนะครับนะ พวกผมเนี่ยไม่กล้ายิงครับเจอหมูตึกเนี่ยไม่กล้ายิง <laughs> กลัวครับเราปืนเองก็ เป็นปืนแก๊ปนะแบบเล็กๆนะครับแต่ของแกเนี่ยก็บอกโตนะ คือหมูโทนเนี่ยล้มสบายเลยนะครับ แต่แกก็ไม่ได้เข้าป่าล่าแบบจริงจังเหมือนตอนแกเป็นหนุ่ม ทีนี้ครับพอแกได้ยินเสียงนี้ แกก็รู้นะลักษณะว่าสัตว์มันจะมา ในบริเวณไหนนะแกก็นัดพวกผม โดยเฉพาะนัด ผมเลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปฝึกวิชาพรานนะครับ คือพวกผมเองเนี่ยก็ไม่เคยเห็นนะไอตัวฟานนั่นนะผมก็ไม่เคยเห็นนะ แล้วเสียงผมก็ได้ยินเป็นครั้งแรกในวันนั้นแหละ ทีก็กลับมา เพื่อที่จะเตรียมข้าวของนะครับ แล้วแกก็ตอนนั้นสักประมาณตอนเย็นนะสักประมาณเย็นๆแกก็เดิน ไปยังจุดที่ ได้ยินเสียงไอ้เจ้าฟานนั่นนะ มันดัง หรือถ้าเรียกเป็นภาษาบ้านผมก็คือบอก กวานโปง กวานมันโปงนะครับ <laughs> คือฟานมันโป่งมันร้องนะครับ ก็ไปในพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะไปดูร่องรอยของมัน จากนั้นนะ ทางปราณวันนะแน่นอนครับก็เป็นปราณใหญ่ แกก็สะกดรอยนะปรากฏว่ามีรอยเนี่ยอยู่เต็มไปหมดครับในบริเวณนั้น ซึ่ง ไอ้เจ้าฟานหรือว่าอีเก้งเนี่ยครับนะมันเป็นสัตว์ที่หากินตอนกลางวันครับ โดยเฉพาะ ตอนใกล้จะรุ่งนะครับมันจะหากินตอนใกล้รุ่ง ตอนกลางวันเนี่ยมัน ตอนเที่ยงๆเนี่ยมันก็จะหาที่หลับนอนนะ แล้วพอตอนเย็นอีกทีหนึ่งมันก็จะออกหากิน แล้วก็กินน้ำกินอะไรของมันแล้วก็มัน ก็จะกลับ ไปนอนนะครับแต่เวลาถึงฤดูติดสัตว์เนี่ย นะหรือว่าผสมพันธุ์เนี่ย ตอนหัวค่ำๆนะมันก็จะออกนะส่งเสียงอย่างนี้ครับ เพื่อที่จะหาคู่มัน ซึ่งการที่จะยิง เจ้าฟานเนี่ย ต้องยิงตอน ใกล้จะค่ำ นึกออกไหมครับ คือจะใช้ตะเกียงส่องเนี่ยไม่ได้นะครับ มันไม่เหมือนพวกพุทธสังหรือว่านะพวกชะมดอะไรอย่างนี้ครับนะ ต้องยิงตอนใกล้ค่ำ คือพูดง่ายๆว่าแสงตะวัน มันอาจจะลับขอบฟ้าไปแล้วนะแต่ก็เรียกแสงวัน <laughs> วันผมเรียกแสงวันแสงวันยังมีอยู่ มันก็ลอดลงมานะครับก็ยังเห็นตัวสัตว์ได้รางๆนะครับ คือพูดง่ายๆว่า โปรเปลนะครับนะ การที่จะยิงสัตว์พวกนี้ต้องยิงในช่วงโปรเปลนะครับ เพราะนั้นปลานวันจึงพาพวกผมเข้าป่าไปในช่วงที่ยังไม่ทันค่ำสนิท เพื่อที่จะไปหา ร่องรอยนะว่ามันเดินไปทางไหนยังไงนะครับแล้วก็จะได้ไปดักซุ่มได้ถูกติดนะครับ ซึ่งปลานวันเนี่ยอย่างที่บอกครับถือว่าเป็นปลานมือฉมังจริงๆนะครับที่ประสบการณ์เยอะนะเพราะแกเป็นปลานใหญ่ แกก็ไป ถึงพื้นที่นะก็ดูต่างๆนะแล้วก็พาพวกผมเนี่ย ไปนั่งอยู่ ที่ริมน้ำนะที่เป็นสายห้วยนะครับ ก็อยู่สูงจาก ตองห้วยเนี่ย ก็ประมาณหนึ่งนะเป็นเมตรนะครับนะความสูงของร่องห้วยนะครับกับโคกที่เรานั่งอยู่เนี่ย ก็นั่งกันเงียบ นั่งอยู่สักพักครับ ไอ้เจ้าฟานนั่นนะ มันก็เดินมาที่ริมห้วยนะครับซึ่งห่างจากพวกผมเนี่ยสักประมาณ เกือบ10 เมตรนะครับนะที่เรานั่งอยู่ มันก็มาปรากฏ แล้วก็มันกินน้ำนะครับ จังหวะที่มันก้มกินน้ำนะครับ ปลันวัน ก็ได้ เล็งนะครับ ประทับปืนแล้วก็เล็งไปที่บริเวณ โหนกคอนะบริเวณคอนะปลันวันบอกจะต้องยิงบริเวณคอนะครับ จากนั้น แกก็เตรียมที่จะยิง แต่จังหวะนั้นครับจังหวะที่แกจะกดไกปืนนะครับ เจ้าฟานเนี่ย มันก็ ผงกหัวขึ้นมานะครับ เงยหัวขึ้นมา จังหวะนั้นครับ ปลานวันเนี่ยก็ลดปืนทันทีผมเองก็สงสัยว่าปลานวันลดปืนทำไมถึงไม่ยิง ไม่ใช่ว่าเพราะควานมัน เงยหัวขึ้นนะครับ แต่จะยิงตอนนั้นก็ยิงยังยิงได้อยู่นะครับ แต่แค่ไม่ยิง แต่สิ่งหนึ่งครับที่มันแปลกนะ ที่ผมเองก็เห็นเหมือนกัน แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร คือตอนที่เจ้าควานนั่นนะมันเงยหัวขึ้นนะครับ จังหวะนั้นแหละครับบริเวณเหนือดวง ประมาณเหนือดวงตานะของควานนะครับ ประมาณตรงบริเวณเขาของมันนะครับนะ มันแวบ นะเหมือนกับแสงของอะไรครับ มันเหมือนกับแสงของลายน้ำ นึกออกไหมครับ เมื่อก่อนในป่าเนี่ยมันจะมีเห็ดประเภทหนึ่งนะที่มันสะท้อนแสงของแสงหวันนะครับ มันก็สะท้อนนะตอนเย็นๆใกล้ค่ำเนี่ย แต่ว่าเราไม่จุดตะเกียงไม่ส่องตะเกียงนะมันก็จะสะท้อนกับแสง นะที่มันลอดผ่านลงมานิดๆหน่อยๆมันสะท้อนเป็นแสงเรืองขึ้นมานะครับ ตอนที่ ไอ้เจ้าตัวควานมันเงยหัวขึ้นมาเนี่ย เห็นชัดเจนเลยครับนะว่ามันมีแสงวับหนึ่ง พรานวันเนี่ยเขาลดปืนลง โชคดีแล้วที่ไม่ยิง แกเนี่ยพนมมือนะพนมมือแบบ โต้หัวเลยนะครับนะ บอกโชคดีที่กูไม่ทันได้เหนี่ยวไกถ้าไม่นั้นชิบหายแน่แกพูดอย่างนี้ครับนะนี่ผมก็ถามนะครับผม มันเป็นอะไรครับ นะ พรานวันบอก ถ้างั้นเรากลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ทีนี้ก็เดินกลับบ้านกันครับ พอมาถึงบ้านแกก็เล่าให้ฟัง แกก็ถามผมนะว่าผมเห็นอะไร ที่บริเวณ เขา ของเจ้าควานนั่นหรือไม่ ผมก็บอกว่าผมเห็นนะ ผมเห็นเหมือนกับมันมีแสงอะไรเรืองๆบางอย่างนะเหมือนกับมันสะท้อนกับ แสงหวันนะครับแต่พูดง่ายๆแต่บ้านผมก็แสงหวัน แกก็บอกเออนั่นแหละ ที่พวกเองเห็นนะ นั่นนะ มันคือฟานเขาเตียน นะครับ เตียนนะครับเตียนคือมันเหมือนกับเป็นการพูดเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งนะตามความเชื่อของพรานโบราณนะฮะ แกก็เล่าให้พวกผมฟังว่า ไอสัตว์ชนิดเหล่านี้ ตามความเชื่อก็บอกเป็นสัตว์ เจ้าที่ หรือว่าเป็น พญาสัตว์ ในสายพันธุ์ของเขานะครับ ซึ่งไอตัวกระจงก็มีครับนะอันนี้ที่พรานวันแกบอกนะ ตัวกระจงอ่ะมันจะมีตรงบริเวณ ระหว่างตานะครับ ซึ่งมันเป็นขนของมันนะครับเป็นขน มันมีขน ให้เรืองแสงพวกนี้ได้นะครับ หากเจอสัตว์ประเภทเหล่านี้ ห้ามยิงเด็ดขาดนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อของ ทางพรานวันนะ หรือว่าพรานเก่าแก่แถวบ้านผมเนี่ยเขาเชื่ออย่างนั้น ถ้าหากว่าเราเผลอยิงเข้าไปเนี่ยหรือ มันก็จะเกิด อาเพศไปต่างๆเขาบอกมันเป็นสัตว์เจ้าป่า สัตว์เจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ซึ่งถ้าเป็นภาษาบ้านผมก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งว่า ว่าของมัน นะครับแต่ออกเสียงทางใต้ก็คือว่า เป็นว่าของสัตว์นะครับ ซึ่งมันเป็นลักษณะเฉพาะตัวของมันนะครับซึ่งมันไม่ได้มีทุกตัวนะครับ ไม่ได้มีทุกตัวแล้วก็ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ ซึ่งไอ้ฟานตัวนี้ก็เหมือนกันครับ บริเวณเขาของมันเนี่ย คือมันเป็นลักษณะของขนบริเวณข้างเขาของมันนะครับ สะท้อนแสงขึ้นมาครับ ถ้าหากว่าเราเจอสัตว์แบบนี้นะทางพรานวันบอกว่าอย่าได้ยิงเด็ดขาดนะครับ อย่ายิง แกก็บอกแกโชคดี ที่แกเห็นซะก่อนนะตอนที่มันก้มดื่มน้ำอยู่นะ ไม่เห็นนะครับมองไม่รู้แต่พอมันเงยขึ้นนะ ถึงได้เห็น พรานวันเนี่ยก็ตกใจเลยนะบอกโอ้โชคดีแล้วที่ไม่ได้ยิงนะครับมันก็เป็นวิถีนะหรือว่าความเชื่อในแต่ละ ท้องถิ่นหรือว่าแต่ละความเชื่อ ของพรานนะครับที่อยู่ แต่ละภาคหรือว่าแต่ละที่อาจจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันไปนะครับอันนี้มัน ก็เรียกว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมมาเล่าให้พี่น้องฟังนะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะในชีวิต ที่ สมัยที่ยังมีป่าอยู่ <laughs> หลังจากนั้นไม่นานนะป่าก็หมดครับ หมดก็เพราะว่า เกษตร เครื่องจักรกลหนัก <laughs> แมคโครเดี๋ยวขึ้นไปขุดกั้นบันไดเรียบร้อยครับ เอาละครับแต่ก็มีช่วงเวลา ที่ผมเนี่ยเคยได้เที่ยวป่าอยู่กับพรรคพวกเพื่อนฝูงรุ่นพี่บ้างรุ่นเดียวกันบ้างนะครับ อยู่สักระยะหนึ่งนะทยอยเล่าให้พี่น้องฟังกันนะครับเป็นประสบการณ์นะครับที่เคยเกิดขึ้นนะครับโอเคครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ